มะม่วงอะไรเราบอกว่าของดีแน่นอนเทียบกับประเทศไทยได้เลยดำปึ๊ดมันเฮ้ย
ทำอะไรอ่ะ
มะม่วงไล่เรานะคะของดีมากค่ะ
โอ้โห โอ้โห
เป็นดวง
เปลี่ยนเลย อะไรเนี่ยฮะเอาอะไรมาเนี่ย
ไม่รู้อ่ะหนูหนูก็หยิบมานะโอเคโอเคเปลี่ยน
โอ้ผิดกล่องคุณผู้ชมนี่มันของร้านอื่นนะคุณผู้ชม เปลี่ยนนะเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเอานี่นี่ของเราของเราโอเคนะ
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนโอเค เออโอ้น่ากินมากเลยค่ะ
เอาละครับเดี๋ยวกินให้ดูนะคุณผู้ชมนี่
เนี่ย ออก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 โอ้โหโมจิ นุ่มเหนียว อ่ะ เหนียวอร่อยมากเลยค่ะ
อ๋อ มันคือเหนียวแท้วะ เอายางรถยนต์ทำมาเนี่ยมึงลองชิมดิ โอ้ยมันติดฟันกูติดฟันกูเออ เออเอาเฮียอะไรไม่กูกินเนี่ยฮะเฮ้ยมึงมันอยู่ถ่ายเหรอ
เนี่ย
โอ้ยบอกเลยว่าไล่เรา อร่อยสดหวานกำลังดี
โอ้โหบอกเลยบอกเบอร์คุณผู้ชมดิเดี๋ยวกูมาแป๊บ
เปรี้ยว เฮ้ย
โอ้อร่อยดีนะเนี่ยเออ
เฮ้ยตาหมีกินอะไรกันนะอ่ะกินด้วยดิ
หมาบ้านเจ๊มันกัดไหมเนี่ย
ไม่กัดหรอกจ้านิดหน่อยแค่เห่า
โอ้โหแม่งวิ่งมาเลยโอ้เสียว ไม่เจ็บหมากัดอะเจ็บกระจกบาดตูดนี่แหละ
คิดเงินด้วยอย่างเงี้ยอ้าวเฮ้ย
อ้าวเฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ยอะไรวะเฮ้ย
เออ
วางเฮ้ย
ว่ากันดิ
ไอ้ใครฉีดยุงวะไอ้โอ้ยหมาแต่หัวหวันเลย
โอ้ยเดี๋ยวมันหนีรถตะหวังมันเออ
นะรถรถเนี่ยนะ
เออรถอีแตนตะหวังเขาเออดูโอ้ควันจะควันมันโอ้ย เนี่ยควันฆ่าคนได้นะลุง
เขามีแต่ต้นไม้กินคนอันนี้บ่อแดกคน โอ้ยมีหลุมก็ไม่บอกโอ้ยสงสารพี่แกกินข้าวหกไปแล้ว เอาข้าวก่อนเดี๋ยวเมียด่ากลับบ้านนะช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
เฮ้ยไปเยี่ยวแป๊บโอ้ยสะดุดโอ้ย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 โดมิโนล้มนี่ทำเนียนทำเนียนอยากเล่นมานานแล้วกูอะ โอ้ย
บับบับมึงจ้องกูหาเรื่องกูเหรอฮะมนุษย์ฮะมึงอยากจะมีเรื่องกับกูมากใช่ไหม
โดนกูแน่เชี่ยกัดแม่ง เออเอ้ยทำอะไรกันนะ
ไอ้ตกปลาเพื่อนตกปลาเสียงดังนี่เดี๋ยวปลาตื่นเออ
เออเหรอได้กี่ตัวแล้วอ่ะ
ไหนสามสี่ตัวว้า สามสี่ตัวล่วงนะเนี่ย
เฮ้ยเอาเชี่ยอะไรวะเนี่ยโอ้ยโอ้ยเปื่อนโอ้ยแม่งเอ้ย เออใครมาเล่นพี่เหลนนะแถวนี้เนี่ยโอ้ยขลังหัดบอกเลยดิเออมึงนี่แม่งเอ้ยเขินวิ่งอ่ะโอ้ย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 
แบ่แบ่ ไอหมาเหี้ยตามกูวะ
กูไม่รู้กูไม่เกี่ยวนะเออมกมกมก
เมื่อไหร่ปลาจะกินเบ็ดวะเว้ย รถนี่นี่อ้าวหัก
โอ้กูไปก็ได้ขอโทษครับพี่ผมไม่แย่งปลาพี่แล้วโอ้ยเฮียมันจะโหดขนาดนี้เออ
กลับมาก่อนเฮ้ยสมาคมแม่บ้านชาวจีนออกไปจ่ายตลาดยามเย็นอ้ายเพลินจริงๆเลยมีกระจกบังทางนี้ก็ไม่โดนแมลงแดกแรง
เออ
เมื่อคุณมาหลบฝนแต่คุณโคตรสวยคุณก็สวยเหมือนเดิมอืม <laughs> ไอ้อย่าหลบเปียกมาเปียกในร้านโอ้ยมันทำได้ยังไงกันวะน่ะ
เจิบอาเจิบอาเจิบเฮ้ยหยุดสักทีเฮ้ยอาเจิบอาเจิบเฮ้ยใครบิดวะเฮ้ยใครบิดวะหยุดกูที่เอ้ย
บิดเองถอยเองนักเลงพอ
ไงรองเท้ามันกินตุตุดีจังเลยชอบเลยเอาไปหน่อยแล้วกันนะ ขออะไรมนุษย์อยาก อร่อยดีจังเลย
เฮ้ยเอาไอ้เว้ยรองเท้ากูดีกว่าเฮ้ยไอ้โนมาดิไอ้โน
ให้คนมาให้แกล้งแม่งเลยอยากเขาบัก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 
เฮ้ยมาดิไอ้เหี้ยต้องต่อยแม่งเลยหมาเวน
ตามแม่มา
รวยน้ำเหี้ยลูกกูบล็อกบล็อกลุมไปเลยลูกแดกแม่ง อันนี้กูจะไม่บรรยายอะไรละกันมึงดู กูเก่งไหมมนุษย์กูเก่งไหม ตบตูดที
ตัวเองก็ <laughs> จับตรงนี้ได้ไหมจ๊ะ
เออใจเย็นจะเมียจ๋าโอ้ยเชี่ยเฮ้ยเก้าอี้จีนมันทนทั้งจริงๆไว้ใจได้เก้าอี้พี่จีนโอ้โห จะได้ซ้ำจะได้สีก่อนนะสี โอ้ โอ้โหโอ้ยฝันว่าตกตึกโอ้ยไม่เป็นไรนอนต่อ แค่ฝัน
กูฝึกนี่แป้งพิซซ่านี่กังฟูพิซซ่าวะเฮ้ยโอ้ยโทษครับพี่โอ้ผมไม่ได้ดังใจครับพี่เอ้ยผ้าเช็ดหน้าผมบริการยังดี ทุกระดับประทับใจๆอีฉันก็เดินเพลิน
เดินเพลินๆเราเดินเพลินๆแล้วเดินมาเจอโอ้ รักแรกพบแท้จริงเป็นอย่างไรโอ้หัวโดยเอ้ยโทษครับพี่
แหละแหละซิงไว้ซิงไว้ เกือบ
เธอก็พี่
ทรานส์ฟอร์เมอร์มหาวิบัติรถแยกล่าง
เป็นไลน์แมนมันต้องทำงานถึงใจคือถึงแบบไว ดีไปนิดชานมสองเฮีย
กลับมากับรวมมิตรพี่จีนอีกแล้วครับคุณผู้ชมใครชอบสามารถกดคอมเมนต์ไว้ได้ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับบอกว่าชอบบ้างอะไรเงี้ยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผมนะจะได้หาไอ้รวมมิตรพี่จีนมาอีกนะโอ้ย
เฟลแต่ละอย่างโคตรฮา
拿错了，拿错了，这个啊，对对对对，来，小王给你播一个，你看啊。